คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
Is my name, домой, money rain, no pain, no gain, иди нахуй, мам.
โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ไม้อีกแล้วนะ ตอนนี้พี่ไม้อยู่กันในเกม SCP นั่นเองเกมนี้ก็ในตัวเกมก็เราจะอยู่ในห้างนะเราก็ต้องเอาชีวิตรอดจากผีนั่นเองนะ ผีก็จะมาในตอนกลางคืนนะทุกคนแล้วเราก็สามารถเอาของที่อยู่ในห้างเนี่ยมาทำเป็นบ้านเราก็ได้นะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผีมาทำร้ายเรานั่นเองนะ โอเค มาสร้างเรื่องนี้
เออพี่เชื่อผมพี่แล้วเดี๋ยวเราต่อหลังคาเอา
โอ้โห ไม่สร้างข้างล่างวะ
นี่ไง
ไม้กูฟางเลยดิไม่เจอ
นี่เห็นไหมอันนี้ก็เป็นกำแพง
เออเนี่ยตรงนี้ก็มีรั้วด้วยเนี่ย
เนี่ย
เออเอารั้ววางอะพี่ช่วยสร้างพี่ช่วยสร้าง
แน่น ไม้ไม่ใช่อะไรหรอกพี่ตรงเนี้ยไอ้พวกไม้มันหาง่ายกว่าไงถ้าไปที่อื่นมันหายากมันหาลำบาก
อ๋อ
นี่มันเลยหา
มันมีแต่ไม้พาเลทอย่างเดียวเลยที่หมาย โอ้โห
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยพี่ไม้รวยแล้วเนี่ยหาเหลือเฟือ เดี๋ยวหยิบอีกถาดหยิบถาดได้ป่าวะ
แค่นี้บ้านเราก็ ชิวๆแล้วว่ะจริงๆ เพราะว่าเราจะทำเป็น
เอากระเป๋า
นี่ แบบนี้นี่เริ่มสวยเริ่มสวย
ไปเอาอีกอาหารเหลือเยอะเลยที่ไม่ได้เก็บมา
กูไม่ได้รวยอาหารนั่นแต่กูรวยพยาบาลอะกูมีกล่องพยาบาลอยู่10 กว่ากล่องอะ
กล่องพยาบาลกูก็มีแต่กูไม่ได้เก็บกูเจอเต็มทางเลยกูจำได้ด้วยว่าอยู่ไหน
โอ้ย
เดี๋ยวเก็บด้วยดีกว่า
โอ้ยเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้วบ้านเริ่มสวยแล้ว เฮ้ยไอวาเองต้องหาพวกไอเนี่ย หาพวกโต๊ะไม้ไหมพี่อีกอะโต๊ะไม้พี่ไม่พอว่ะ
โอ้โหเจอพี่เจอเต็มทางเลย
เอามาดิเอามา
เดี๋ยวขอ เอาอาหารก่อน
เอามาเยอะเลย
แถวบ้านพี่เดินเดินเดี๋ยวก็เจอ
เอามาเยอะๆเลยโต๊ะไม้อะ เจอยังวะ
เจอแล้วกำลังวิ่งกลับกำลังวิ่งกลับมาอยู่ไกล
โอ้โหต้องไปทำไมตั้งไกล
ไปเอาอาหารไง
มันต้องรอขนาดนั้นก็ได้มั้งวะ
เอ้า โอ้โหคนเรามันต้องอยู่รอดว่ะแฟนไม่รู้เรื่องอ่ะ
โหมึงก็ไปสักไกลเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหแค่นี้มัน ก็กูไม่กลัวตายอะทำไงได้อาหารก็ไม่ลดไม่มีอะไรตามมาด้วยเนี่ย
อืม
รวยอะอาหารเต็มตัว
เดี๋ยวมึงอยู่ใกล้กูเนี่ยมึงตายแน่ๆเลยเนี่ยของกูเนี่ยแม่งอยู่เป็นดงเลย
โหแจ๋วแจ๋ว
อ่ะพี่ไม้เดี๋ยวผมโยนไปเดี๋ยวผมโยนไป
บ้านสวย โอเค
อ้าวไม่โยนวะ เออ อ่ะ
ได้ยินเสียงผีว่ะ
อุ้ย พี่นี่นี่ข้างหลังนี่
มึงล่อออกไปก่อนดิ
ได้นะครับ
มาเสร็จแล้วมาเข้ามาเลย
ตัวมันใหญ่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
มึงไม่ต้องเอามันเข้ามานะมึง
โอ้โห
กูสาทางกำแพงไว้ดีแล้วนะ
อุ้ยพี่ไม้ พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้พี่ผมเข้าไม่ได้
อย่าเอามันเข้ามา ห่วย <laughs> ตายกัน
เดด เดด
ใช่ยกเว้นกูรอด
เออไม่เข้าได้โคตรตัว
บ้าน ไอ้นี่แต่ว่ามันก็เป็นการที่เป็นแบบเขาเรียกว่าหนูทดลองนะเพราะว่า ทำให้รู้ว่าบ้านกูเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรง
อืม
เฮ้ยมันเข้ามาบ้านกูเฮ้ยไอ้วามึงไปขยับตู้ทำเหี้ยอะไรล่ะเนี่ย
อะไรพี่ขยับ
เฮ้ยมันตีกูแล้วเนี่ย
ผมขยับเองพี่
กูจะตายแล้ว มันเข้ามาได้ยังไงวะ เออ สักโอ้ยแค่โต๊ะนี้2ชั้นนี่มันก็เข้าไม่ได้แล้ว
โห
เฮ้ย
ตัวแม่งอย่างโผล่
แล้วนี่
แต่กล้ามแม่งอย่าง
ทำไมมันยังอยู่อ่ะ
มันแค่อยู่พี่แต่มันจะไม่ตีเรา
อ๋อเป็นเหมือนพนักงานใช่ไหม
ใช่ใช่พี่มันเป็นพนักงานที่ว่าตอนดึกมันจะบ้ามันม้ามันดีดนี่ไงอยู่นี่
อ๋อ
บ้านอยู่นี่ นี่นี่นี่พี่ไม้ผมเจอทางเข้าบ้านเราแล้ว นี่โอ้พี่ไม้เลือดจะหมดแล้วอะไอ้นั่นแหละอาหารโดดอาหารพี่เนี่ยพี่ไม้ตะแคงเข้าเลย ได้ไหมบ้านเอียงๆวะ
โอเค
ช่างมันแล้วกัน
เอาสูงขนาดนี้เลยไหม
พี่ไม้
นี่
กินอาหารพี่ก่อนพี่กินอาหารพี่ก่อน นี่เออเข้าได้ทางเดียวละ ทีนี้
แต่พี่ว่ามันไม่น่าจะสูงพอนะ
ใช่ใช่พี่
เนี่ยมันเข้าตรงนี้อย่างเดียวเว้ยไอ้ตรงนี้มันเข้าไม่ได้เว้ยวา ฝั่งเนี้ยมันเข้าไม่ได้มันเข้าตรงนี้ได้เว้ยเนี่ยแถวเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ย มาเอาไอ้นี่มา เอาวะ
แล้วนั่น
เอาไอ้เนี่ยก็เอาโต๊ะมาเลย วางมาเลย
นี่ไง
นั่นแหละแล้วก็วางตรงเนี้ยอีกสัก3อันเนี่ยอยู่แล้วมันเข้าไม่ได้แล้ว
ได้เลย
นี่พี่มาช่วยเอาอันนี้อีกอันหนึ่ง
นี่ไง เฮ้ยเอาเข้ามาหน่อย เฮ้ยทำไมเป็นตู้มันขยับวะ
เออตู้ต้องเอาออกนะเพราะตู้มันขยับได้เวลามันมาชนอ่ะ
อ่าไม่พี่มันขยับไม่ได้หรอกตามจริงอ่ะมันแค่ไม่ยึดกัน
อ๋อ
บางครั้งเราวางกลางอากาศเนี่ยพี่มันเลยไม่ยึด เนี่ยอันเนี้ยหาปิดทุกอย่างที่มันจะปีนได้อะปิดให้หมดเลย เติมนะ
โอเค
ห้ามึงปีนไม่ได้แล้วแค่เนี้ยมึงปีนได้ก็จริง ปีนได้วะ
ปีนไม่ได้แล้ว สูงขนาดนี้มึงจะปีนเข้ามาไงอ่ะบ้าบอ
ห้า โอ้โหพี่พวกเคียนี่มันหัวแหลม พี่ต้องเข้าใจด้วยฮะ เดี๋ยวไปหาอีก
โอเคเพิ่มความสูงสักหน่อย
ยังไงเจอละ
เป็นไงโอ้โหอย่างสูง
โอ้โหได้เหลือเฟือ นี่อ่ะดูหนัง
เออโอ้โหสบายเอาโค้กเอาโค้กโค้กโค้กกินเดี๋ยวได้โค้กอ่ะ เอ
พี่โค
อ
กอ่ะเอ็นจี้10แต่มันลดเลื่อน5นะพี่ต้องดูพี่ดูด้วย
ได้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 
เวลาพี่ถืออาหารอ่ะ ด้านข้าง
ได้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 
ด้านข้างหลอดเลยมันบอกเลย
เออได้เออ
เอ้ยพี่ไม้ดีดูเกมนี้โคตรสมจริงอ่ะเราปิดทีวีได้แล้ว แฮ่
กดไงอ่ะ
กด F กด F เฮ้ย
เออแล้วกดปิดอ่ะ
โคตรขาวโคตร กดปิดก็ F เหมือนเดิม
อ๋อโอเค
นี่พี่แต่บ้านเรามี2อันพี่บ้านเรามี2อัน นี่
ไอ้ก็นี่มันลงแล้วจำนำก็รู้ๆกันอยู่อ่ะ
เย่พี่อย่าเพิ่งรู้เชื่อผมพี่อย่าเพิ่งรู้ดีกว่า
หรือ
ช่าง
หรือแล้วอ่ะ
รู้ก็ได้
นี่
นี่บ้านกูมีทีวี2จอ
แล้วก็ตรงนี้เอามาใส่ข้างล่างแทน นี่แบบนี้โอ้สวยละสวยละ
ชั้นวางหนังสือ เราทำชั้น2ไหมพี่คิดว่าอันนี้มันปลอดภัยยัง
ทำชั้นสองเลยเราจะได้แบบมีวงมีวิวอะไรด้วย
แล้วพี่จะทำแบบไหนอ่ะ สะพานนี้ไหม ปึ๊บเนี่ยเดินขึ้นงี้อย่างเงี้ยไหมเอาไหม
ได้ได้ได้
โอเค ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ โอเคเลย อันนี้ก็เป็นพื้นแล้วกันอันนี้ก็เป็นพื้น
เออ ได้ได้วางยาวไปเลย วางยาวต่อจากโต๊ะไปเลยเอ
อืม
อเนี่ยแหละ ได้แบบเออดูวงดูวิวห้องนงข้างนอกบ้างกลางวันคงกลางคืนใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่
อืมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หลอดไฟนี้เก็บได้ป่าวะ
ได้พี่ได้หมดเลย
อ่า
ยกเว้นที่มันแบบใหญ่เกินไปอ่ะ
นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอเคเวลากลางคืนมาเราได้เห็นแบบดีๆอ่ะ
อืมใช่ใช่ นี่โห แหมเอาเดี๋ยวขยายไปด้านขวา
นี่
เดี๋ยวดูดิมองดูโต๊ะดิ เอ้ยพี่ไม้เรายังไม่มีเตียงเลยพี่เดี๋ยวผมไปเอาเตียงให้
ได้
เตียงอันเดียวเลยยกอันเดียวนอนได้สองคน ชั้นหนึ่งชั้นโอ้โห
กลับเถอะกลับเถอะไม่เป็นไรกลับเถอะ
กลับ กลับอุ้ย ทำไมเป็นสีแดงวะ อุ้ย
นั่นไง
อุ้ย โทษว่ะบ้านกูนี่บ้านกูออกไปโง่ พี่ไม้หาอะไรบางหน่อย อ่ะฮะปิด โอ้ easy ทำอะไรกูไม่ได้กระจอก เรามาทดสอบชั้นสองชั้นสอง
<laughs> ทดสอบ
อุ้ยลืมพี่อาหารพี่กินหรือยัง
ได้ได้ได้โอ้ยสบายสบาย
ปึ๊บ เอ้ยอ๋อลืมอาหารออกจากตัวเลยนี่ผมไปเอามา นี่โอ้โห เนี่ยโดนัทอะเก็บไว้เลยพี่70เลย
เอ้ยวาวามาดูนี่เดี๋ยววา
แป๊บนึง
<laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันบั๊กจนเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ไหนอะ
เออ
ขนาดตัวมันเปล่าฮะ
ทำไมมัน
โอ้ยลูกน้องเราเหรอเนี่ยลูกน้องเราเหรอ
แล้วทำไมมันตัวมันเหลือแค่นั้นน่ะ
เลี้ยงไหมล่ะพี่จะเลี้ยงไหมล่ะ
<laughs> ขังมันไว้อะขังมันไว้อะเอาใส่แบบขังแบบใส่
いつも助けてくれるよ。風にその名を呼んだなら。ジェットジェットジェットマン。